หยุดก่อนอย่าฟ้าวไป ไผเห็นไผเห็นคลิปนี่มาแวะกินต้มไก่นำกันเด้อเห็นบ่มาดำนาซอย สิต้มไก่ให้กินนี่ตัวใหญ่ๆโลดนี่ นี่ ต้มไก่ให้เจ้ากินขา แล้วก็กับตับมันข้อยสิให้เจ้ากินโลดมันจะมาหาข้อยนี่ ข้อยสิกินแต่กระดูกมัน กับขนนก้นแล้วก็พอแหละเหลือนั้นสิให้เจ้ากินเบิด มามามาใครเห็นคลิปวิดีโอแล้วมาเด้อมื้อแลงอื่นเด้อมาดำนาซอยแล้วก็มากินต้มไก่เนาะ นี่สิจับจับไว้เตรียมจับไว้นี่สี่โตวนี่เยี่ยนกันอยู่เนี่ยแม่นได้นี่ ต้มให้กินแท้ๆโลด มาเด้อมื้ออื่นเด้อดำนาเด้อ เอ่อบ้านโพนสีใต้เมืองโพนโฮงแขวงเวียงจันทน์ ผู้ใดเห็นคลิปวิดีโอนี่แล้วมากินต้มไก่นำกันเด้อแม่นบ่เอา มาดำนาซอยต้มไก่ให้กิน ก็บ่กินหลายดอกกินแต่ขนนก้นมันก็พอตับ ตับมันปะไว้เจ้ากินก็ได้ก็บ่กินก็ได้ดอก